สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
นายลือกิจ เพชรวดี นายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับชุมชนริมคลองสำโรง จัดโครงการเรารักคลองสำโรง พร้อมทั้งมอบวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการกำจัดขยะตามแม่น้ำลำคลองให้กับชุมชนริมน้ำ โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงาน เจ้าหน้าที่ ผู้นำชุมชนนครทอง ชุมชนสวนมะพร้าว และชุมชนเบญจพลเข้าร่วมโครงการ นายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือกล่าวว่า โครงการเรารักคลองสำโรง จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีในด้านการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ให้ประชาชนที่อยู่อาศัยริมแม่น้ำลำคลอง ได้มีส่วนแก้ไขและฟื้นฟูสภาพน้ำในคลองสำโรง โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาและอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติ ที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมและประเพณี วิถีชีวิตโบราณที่มีคุณค่าของแต่ละชุมชน นอกจากนี้ การนำก้อนจุลินทรีย์โยนลงสู่ลงคลองสำโรงนั้น จะเป็นการช่วยบำบัดและปรับสภาพน้ำและสิ่งแวดล้อมในคลองสำโรงให้สะอาด และช่วยเพิ่มปริมาณทรัพยากรธรรมชาติ สร้างความสมดุลให้กับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น สำนักข่าว PNN News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ